หมอคะ ขอแนว 16 สิงหาคมหน่อยค่ะ เราก็จะมาทำตามสัญญาของทุกวันที่ 1 กับวันที่ 16 นะครับผม ไม่มีวาสนาอย่าขอพร ไม่มีดวงอย่าเสี่ยงลงทุน แต่คนถ้าเข้ามาถามว่า แล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นดวงคนมีโชค ก็คนมีโชคก็ต้องถูกบ่อยๆครับ <laughs> ถ้ามันไม่ถูกเลยทั้งปีเนี่ย ก็แสดงเราเป็นคนไม่มีโชคนะ ดวงคือสถิติครับ หลักการไม่ได้เปลี่ยนหรอกครับ ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ ยุบแล้วยุบอยู่ยุบต่อ มันก็จะเหมือนเหมือนเดิมทุกครั้ง คุณถึงจะสังเกตว่าสมัยก่อนพระโหราธิบดีท่านจะอายุเยอะ เพราะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บสถิติมาเยอะไงนะครับ ก็จะทำนายได้อย่างแม่นยำนะครับ มาถึงราศีแรกนะครับ ราศีสิงห์กับราศีพฤษภนะครับ เลขบ้าน เลขรถ เลขท้ายเบอร์ แฟน หรือคนที่เขาจ้องจะกินเรานะครับผม พิจิก กันย์ เลขสมุดบัญชีแม่ เลขอายุแม่ เลขวันเดือนปีเกิดของแม่นะครับ ธนู เลขที่ทำงาน เลขห้องที่ทำงาน เลขบัตรพนักงาน กุมภ์ ทะเบียนรถ ท้ายเบอร์ของแฟน หรือพ่อม่าย หรือว่าเป็นผัวชาวบ้านก็ได้ ที่เขาจ้องจะหยอดเรา จ้องจะกินเรา จ้องจะเตาะเราอย่างเงี้ยครับผม มีน เลขท้ายบัตร เลขท้ายเบอร์ เลขทะเบียนรถ ของคนที่ช่วงนี้ทำให้เราประสาทแดกมากที่สุดนะครับ เมษมังกร เลขใบมรณบัตรของคนในบ้านคนล่าสุด เลขท้ายเบอร์เพื่อนสนิทที่อยู่ไกลก็ได้นะครับ ตุล เลขท้ายบัตรท้ายเบอร์รถของตัวเอง มิถุน เลขเพื่อนร่วมงานที่สนิทที่สุด ถ้ามีเพื่อนที่สนิทที่คิดไม่ซื่อ คิดจะจ้องจะกินกันให้เอาคนนั้นนะครับ เป็นเลขท้ายเบอร์หรือว่าเลขทะเบียนรถก็ได้ กรกฎเลขท้ายสมุดบัญชี หรือว่าเลขท้ายเงินในบัญชี อันดับหนึ่งเลยคือธนาคารสีน้ำเงิน ถ้าไม่มีธนาคารสีน้ำเงินให้เอาธนาคารสีฟ้า ถ้าไม่มีธนาคารสีฟ้าให้เอาธนาคารสีชมพูนะครับผม สำหรับใครที่ถูกเกิน 100,000 บาทนะครับ ไม่ต้องแบ่งโอนมานะครับ ให้มาถวายตัวแทนนะครับ พูดเล่นพูดเล่น ใครที่มีโชคนะก็คือบุญของคุณนั่นแหละ ไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับผมหรอก ผมก็เป็นแค่สะพานเท่านั้นเองที่ทำให้คุณมาได้ฟังได้ยิน แล้วก็ไปซื้อถูกนะครับ แต่ถ้าหากคุณไม่มีบุญไม่มีกุศลของตัวคุณเนี่ยฟังให้ตายยังไงมันก็ไม่ถูกหรอกครับ เพราะฉะนั้นก็ทำทานบริจาคทรัพย์อยู่เป็นประจำนะ จะได้มีโชคมีลาภ อย่าลืมศึกษาธรรมะ แล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม